กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมีคลิปมาฝากสำหรับสาวๆนะคะ เทคนิคที่สาวๆทุกคนเนี่ยอยากจะผอมนะคะ ต้องดูนะจ๊ะ ดูกันเลยนะจ๊ะ การผอมเนี่ยทุกคนก็ต้องมีความพยายามนะจ๊ะ ตัวคุณพี่เองเนี่ยก็เคยอ้วนน้ำหนักเนี่ยนะ ขึ้นมาทะลุถึง 72 กิโลเนี่ย แต่ตอนนี้เหลือแค่ 50 โลแหละ 52 โลตอนนี้นะ ณ วันนี้นะจ๊ะ ที่พยายามมาจนประสบความสำเร็จได้เนี่ย ต้องใช้ความพยายามนะจ๊ะ สำหรับสาวๆทุกคนนะ ต้องมีความพยายามนะจ๊ะ ให้มากๆเลย เคยกินยาลดความอ้วนนะ เคยกินมาแล้วอ่ะ หลายยี่ห้อเลยแหละ จำได้ว่าโอ้โห เคยกินมาแล้ว ตอนแรกก็ผอม เย่ ทุกคนชื่นชมนะคะ พอผอมได้ทุกคนบอก โอ้โห ผอมไปทำยังไงมาเนี่ย แล้วก็ภาคภูมิใจค่ะ อยู่ประมาณสักพักหนึ่ง แล้วน้ำหนักเนี่ย มันก็กลับมา <laughs> เยอะกว่าเดิม <laughs> ก็ขึ้นมาอีก โอ้โห จนเราแบบหนักใจแล้วทีเนี้ย หนักใจแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาเริ่มกินยาถ่ายค่ะ กินยาถ่ายเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เราขับถ่ายดีขึ้น มันจะได้ผอมไงคะ ตอนแรกเนี่ยนะคะ มันมีเป็นแบบ เป็นเม็ดนะคะ กินประมาณอยู่เม็ดหนึ่งก็ถ่ายดีค่ะ แล้วเราก็มาเพิ่มเป็น 2 เม็ด 2 เม็ดก็ถ่ายดี พอจากนั้นแล้วมันชักไม่ใช่แล้วอะค่ะ เม็ด 2 เม็ดเนี่ย มันไม่ถ่ายแล้วอะ เราก็มาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งกินประมาณวันละ 6-7 เม็ดอะ กินอย่างนั้นมาสักพักหนึ่ง กินจนแบบ เราเป็นโรคติดยาถ่ายแล้ว ถ้าไม่กินเนี่ยคือถ่ายไม่ออกแล้ว ก็เลยกินมาเรื่อยๆ จน มันไม่ดีแล้ว สุขภาพภายในของเราเนี่ยมันแย่แล้ว คือมันขับถ่ายเองไม่ได้แล้ว เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีใหม่โดยการ กินพวกผักผลไม้ให้เราถ่ายดีขึ้นแล้ว ทำมาหลายวิธีการเลยนะคะ ทำมาจนต้องมาแบบ วันหนึ่งเนี่ยมาแบบ ค้นเจอใน หนังสือ หรือในแบบในโทรศัพท์เนี่ย ก็จะบอกมีเทคนิคหลายๆอย่าง แต่ที่ลองแล้วได้ผลจริงๆเนี่ยนะคะ ก็คือ การ ไม่กินข้าวเย็นนะคะ การไม่รับประทานอาหารเย็นนะคะ คือดีมากๆเลยนะคะ ทำให้เราแบบ ลดน้ำหนักได้ลงเร็วขึ้น โดยที่ว่าเราเนี่ย ไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ คือเป็นคนที่ ไม่ค่อย ขยันในเรื่องการออกกำลังกายอยู่แล้วอะค่ะ คือเป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็จะมี บางครั้งเนี่ยก็ ออกมั่งแต่ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ คือไม่ใช่ชอบออกกำลังกาย ก็เลยเป็นคนที่ ผอมยากนิดนึง แต่ก็ใช้วิธี การอดอาหารเย็นเนี่ยคือวิธีการที่ดีที่สุด แต่ ถ้าคุณอดไม่ได้จริงๆเนี่ยนะคะ ก็คือคุณควรรับประทานอาหาร เย็นให้เร็วขึ้นนะคะ จากที่คุณเคยรับประทานตอน6โมงทุ่มหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องรับประทานประมาณตอน4โมงเย็น 5โมงเย็นอะไรเงี้ย คือรับประทานอาหารเย็นให้เร็วที่สุดอะค่ะ แล้วคุณจากนั้นคุณก็ไม่ต้องกินอะไรนะคะ มาม่ารอบดึกนี่ ห้ามกินเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณอ้วน <laughs> แล้วคุณเนี่ยเวลา คุณกินอาหารเนี่ยคุณก็ต้องดื่มน้ำก่อนนะคะ ดื่มน้ำก่อนอาหาร ดื่มให้เยอะๆเลยนะคะ เพื่ออะไรล่ะคะ เพื่อให้คุณรู้สึกอิ่มค่ะ อิ่มแล้วคุณก็จะทานอาหารได้น้อยลงนะคะ มันมีส่วนมากๆเลยนะคะ เวลาคุณรับประทานอาหารเนี่ย คุณก็เคี้ยวนานๆเลยนะคะ เคี้ยวให้มันนานๆเลย เพื่อให้คุณเนี่ยอิ่มเหมือนกันค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้คุณน่ะ ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าอดอาหารเย็นได้เลยยิ่งดีนะคะ กินอย่างกินอาหารเช้าเนี่ย อย่าไปอดนะคะ เพราะอาหารเช้าเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ย ระบบของ อาหารเช้านะจ๊ะ อย่าไปอดกันนะ เพราะว่าระบบในการ รับประทานอาหารตอนเช้าเนี่ย ถ้าคุณไม่ทานอาหารเช้าเนี่ย ระบบของคุณเนี่ยก็จะแปรปรวนนะจ๊ะ การทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยได้ยากขึ้น คุณควรรับประทานอาหารตอนเช้านะ แล้วก็กลางวันก็กินปกตินะจ๊ะ ถ้าตอนเย็นเนี่ยจะลดอ่ะ อยากลดน้ำหนักลงเร็วแค่ไหนเนี่ย ก็ขึ้นอยู่ที่อาหารเย็นแล้ว ว่าคุณเนี่ยจะรับประทานอาหารเย็นตอนไหน ถ้าตอนกินตอนสักบ่ายโมงบ่ายสองโมงได้เนี่ยยิ่งดีมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ ไม่ต้องรับประทานอะไรเลยเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยน้ำหนักลงเร็วมากๆเลยเชื่อสินะคะ เคยทดลองใช้มาแล้วได้ผลจริงๆนะคะ เพราะตัวเองเนี่ยก็เคยอ้วนมากๆเหมือนกัน อ้วนจนแบบโอ้โห รับตัวเองไม่ได้เลยค่ะ ชอบแบบถ้าอ้วนปุ๊บเนี่ยขึ้นหน้าทันทีเลยนะคะ ความอ้วนเนี่ยเห็นได้ชัดเลยค่ะ แสดงชัดเจนมากๆเลย อ้วนแล้วหน้านี่ แบน น้ำหนักเนี่ยแค่ขึ้นสักนิดหน่อยเนี่ยหน้านี่ก็ออกมาประจานให้ชาวโลกรับรู้แล้วว่าเราเนี่ยอ้วนมากแค่ไหนนะคะ อย่าลืมทำตามกันนะคะ ถ้าถูกใจยังไงเนี่ยอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ต้องการกำลังใจนะคะ ถ้าเกิดคนกดติดตามเยอะเนี่ยก็จะมีเทคนิคและเคล็ดลับมาบอกนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ใช้จริงๆนะคะ ได้ผลจริงๆด้วย เพราะเคยทำมาแล้ว จริงๆนะคะ ถ้าอยากลงเร็วเนี่ย คุณก็ต้องกินน้ำ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆเลยค่ะ ก่อนรับประทานอาหารเนี่ย ดื่มน้ำเปล่าให้เยอะๆเลย ช่วยได้จริงๆ ช่วยได้เยอะมากเลยแหละ แล้วคุณเนี่ยก็จะผอมได้สมใจนะคะ สำคัญอยู่ที่ประเด็นอาหารเย็นเท่านั้นเอง คุณอดได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งน้ำหนักลงเร็วขึ้นเท่านั้นนะคะ คุณอย่าลืมนะคะว่าถ้าคุณผอมเมื่อไหร่แล้วเนี่ย คุณก็จะดูดีไม่โดน คือไปไหนเนี่ย ก็จะดูดีขึ้น การแต่งตัวหรือการทำตัวอะไรของคุณเนี่ย มันจะดูดีขึ้นมากเลยนะคะ การที่เราผอมเนี่ย มันทำให้เรามั่นใจนะคะ เป็นการเสริมสร้างบุคลิกที่ดีนะคะ ถ้าเราอ้วนเนี่ย มันก็จะดูไม่ดี แล้ว เรา ทำอะไรเนี่ย คนก็ไม่ค่อยจะยอมรับเพราะเราอ้วนใช่ไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดนะคะ พอเราผอมเนี่ย การพูดหรือการทำอะไรของเราเนี่ย แต่งตัวทำอะไรดูดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ คุณควรที่จะตั้งใจนะคะ มีกิโลติดบ้านไว้เลยค่ะ ชั่งเลย เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยชั่งน้ำหนักเลยว่าคุณเนี่ย น้ำหนักขึ้นหรือยัง ถ้าขึ้นปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องรีบรับประทานอาหารเย็นให้น้อยลงเลยนะคะ น้อยลงหรือก็อดไปเลยก็ได้ยิ่งดีค่ะ ประมาณสัก ถ้าคุณกินอาหารเย็นได้ตอนบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยนะ ผอมแน่ๆ เร็วแน่นอนเลยค่ะ น้ำหนักลงแน่นอนเลย เชื่อนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคและเคล็ดลับดีๆนะคะ เพราะทำตัวเองเนี่ยคือใช้ แบบนี้ประจำเลยนะคะ แล้วน้ำหนักเนี่ยลงจริงๆ ได้ผลมากนะคะ หน้าของเราเนี่ยก็จะไม่แบนเป็นลูกซาลาเปาเลยนะคะ เคยเนี่ยโห ค่ะ ไปไหนเนี่ย รับตัวเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> อันนี้ เป็นเทคนิคดีๆมาบอกกันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า คุณอย่าให้ความอ้วนมาทำลายชีวิตคุณนะจ๊ะ คุณต้องสวยและต้องดูดี นี่คือ พลังและกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ คุณจงท่องไว้ว่าคุณจงสวยและคุณต้องดูดี นี่คือคำขวัญของคนที่ตั้งใจและมีความมุ่งมั่นในการลดน้ำหนักนะคะ อันนี้คุณต้องจำเอาไว้ให้ดีนะคะ ว่าการลดน้ำหนักเนี่ยทำให้คุณสวยและคุณดูดี นี่คือปัจจัยหลักของการที่คุณจะมีความตั้งใจให้ได้ในการลดน้ำหนักนะคะ คุณต้องมีกิโลนะคะ กิโลทำให้คุณเนี่ยรู้ว่าน้ำหนักของคุณจะขึ้นหรือคุณน้ำหนักของคุณเนี่ยจะลงก็คุณก็ต้องมีกิโลไว้เป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักนะคะ คุณต้องมุ่งมั่นในการดูกิโลเป็นสำคัญนะคะ เพราะกิโลเนี่ย จะทำให้คุณ ชี้วัดว่าคุณเนี่ยอ้วนหรือผอม คุณตั้งใจดูกิโลให้ดีๆเลยค่ะ เพราะว่า ปกติเนี่ย เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องไป ชั่งกิโลก่อนเลยอันดับแรกนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยจะได้ลดน้ำหนักได้อย่างจริงจัง และ คุณเนี่ยก็จะสามารถ ทำให้คุณเนี่ย เป็นคนที่สวยและดูดีได้นะคะ